ว้าว
มึงคงไม่รู้สินะว่ากูเป็นนักวอลเลย์บอลเยาวชนมาก่อน
เกินไปหน่อย
จอม
มึงไม่จอมอ่ะ
หล่อนเป็นไรเขาต้องจบเขาเล่นจอบ
อะไรห้าจม
ห้าจบ
เมื่อไหร่ห้าจบ
คำว่าสติไม่ได้มีตลอดเวลา
4 I have สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MUNWORK Channel อีกนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็มีเกมมาให้ทุกคนเล่นอีกตามเคยนะคะ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าแต่ละเทปเนี่ยเกมเนี่ยสนุกมากแล้วก็ไม่ซ้ำกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมเดี๋ยวให้คุณบีบบอกว่าเป็นเกมอะไร
เกมนี้นะคะชื่อเกมว่าปลาโลมาจ้า เกมนี้นะคะเราจะมี keyword ให้3คำก็คือคำแรกปลาโลมาจุดจุดจุดตัว คำที่สองกระโดดน้ำจุดจุดจุดทีแล้วก็คำสุดท้ายพูดว่าจ่อมค่ะโดยเมื่อเพิ่มรอบเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนคำพูดเบิ้ลตามคำไปเรื่อยๆ
เราเล่นก็เป็นเหมือนกับการต่อคำไปเรื่อยๆใช่ไหมเพิ่มจำนวนเข้าไป
เริ่มที่พี่เกดค่ะ
พร้อมไหมครับนับถอยหลังให้หน่อย
โอเค
ปลาโลมา1ตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมา2ตัว
ปลาโลมา2ตัว
กระโดดน้ำ2ที
กระโดดน้ำ2ที
จอมจอม
เรียบร้อยเอาเราต้องบอกว่าคนที่แพ้หรือพูดผิดอะต้องอยู่เฉยๆ
ต้องโดนคนข้างๆตบหน้า
ว้าว
มึงคงไม่รู้สินะว่ากูเป็นนักวอลเลย์บอลเยาวชนมาก่อน
เกินไปหน่อย
คนแพ้ต้องนั่งอยู่จนกว่าเขาจะเล่นจบใช่ไหมโอเค
แพ้แล้วโอเคภาพกูดำฟื้น
โอเคมาเริ่มที่น้องมะนาวค่ะ
เอาละค่ะ ปลาโลมา1ตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมา2ตัว
ปลาโลมา2ตัว
กระโดดน้ำ3ที
สองทีค่ะหนูสองทีค่ะ
อ๋อแก้ไม่ได้
ตอนนี้นะครับบอกว่าเหลือป๋าต้าแล้วก็พี่เกดพี่เกด
เริ่มที่พี่ป๋าค่ะ
วน ปลาโลมา1ตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
ปลาโลมา2ตัว
ปลาโลมา2ตัว
กระโดดน้ำสองที
น้ำ2ที
จอม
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 ปลาโลมา3แล้ว3แล้ว
ตัวค่ะ
ขอเพิ่มโจทย์นิดนึง
ได้
ถ้าพูดว่าปลาโลมาจุดๆตัวให้ทำท่าปลาโลมาด้วย
มีท่าประกอบ
โลมาก็คือโลมา
ปลาโลมา1ตัว
กระโดดน้ำ1ที
ต่ำ
ปลาโลมา2ตัว
ปลาโลมา2ตัว
กระโดดน้ำ2ที
กระโดดน้ำ2ที
จ๋อม
จ๋อม
ปลาโลมา3ตัว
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 กระโดดน้ำ3ที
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 จ๋อม
เจาะไม่ทำท่าไม่ทำท่า
เฮ้ยเกมนี้ชายแท้ชนะนะ
กูว่านะอีพวกตัดต่อมันลุมเราอยู่เว้ย
อย่าไปยอม
เราจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเราถ่ายในห้อง produce
ใช่ นี่มันถิ่นเรา
เอาไปดิ
เล่นเลยก็เล่นไปเลย
เฮ้ยไปเราขยับบางซีนแม่งเลย
เป็นปลาไหมเป็นปลาชะโด
ปลาชาโด
เริ่มที่พี่เนค่ะ
ปลาชะโดหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋ำ
ปลาชะโดสองตัว
ปลาชะโดสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จ๋ำ
จ๋ำ
ปลาชะโดสามตัว
ปลายักษ์ไม่กูบอกอ้าวเฉยๆไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้มีอะไร
อ่ะต่อต่อต่อ
ปลาชะโดสามตัว
ปลาชะโดสามตัว
กระโดดน้ำสามที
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 จ๋ำ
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 ปลาชะโดสี่ตัว
ปลาชะโดมาออกมาแล้วอะ
ปลาชะโดสี่ตัว
ไปเกินแล้ว
ยัง
ขอ challenge ครับดูเทปเลยเมื่อกี้ตอนที่เขาทวงรอบที่สอง challenge payback payback
ปลาชะโดสี่ตัว
ปลาชะโดมาออกมาแล้ว
ปลาชะโดสี่ตัว
ไปเกินแล้ว
โอเคค่ะ ก็เกมที่แล้วนะคะ เป็นพี่เนชนะไปต้องบอกว่าเกมนี้เราจะได้ทั้งหมด3รอบนะคะ เดี๋ยวรอบที่2เดี๋ยวให้บิ่มบอกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสัตว์อะไรกันพยูนโอเคมา
บนซ้ายด้านนี้โอเคนั้นเริ่มเลยนะ
ได้ค่ะ
3 2 1พยูนหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
พยูนสองตัว
พยูนสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จ๋อม
จ๋อม
พยูนสามตัว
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 กระโดดน้ำสามที
กระโดดน้ำสามที
จ๋อม
กระโดดน้ำกระโดดน้ำ
คนแรกที่แพ้ไปก็คือน้องมะนาว
ถูกต้องค่ะแต่เวลาตกรอบไปนะคะ
เริ่มที่พี่แบงค์แต่ว่าวนขวา
พยูนหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋ำ
พยูนสองตัว
พยูนสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จ๋ำ
พยูนสาม
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสองคนสุดท้ายจะตกรอบแรกรอบที่สองในรอบนี้นะครับว่าสติไม่ได้มีตลอดเวลา
สี่ I have สี่นะคะ <laughs> โอเคมาป่าตกรอบไปนะคะ รอบนี้
เริ่มที่พี่เกด
เริ่มที่พี่เกดโอ้โห
ยืนตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ยูนสองตัว
ยืนสองตัว
กระโดดน้ำสองที
จ๋ำ
จ๋อม
ยูนสามตัว
พยูนสามตัว
พยูนสามตัว
กระโดดน้ำสามที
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 จ๋ำ
จ๋อม
จ๋อม
พยูนสี่ตัว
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 ยูนสี่ตัว
กระโดดน้ำสี่ที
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 จ๋อม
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 พยูนห้าตัว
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 ยูนห้าตัว
พยูนห้าตัว
กระโดดน้ำห้าที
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 จ๋อม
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 พยูนห้าตัว
ต้องจอบ
ต้อง
พยูนหนึ่งตัว
อายุหนึ่งตัว
อ้าว
อีควายเมื่อกี้มึงอะด่าเขาบอกว่าเหลือสองคนสุดท้ายรอบนี้ชนะเป็นไงล่ะ
ทำไม
อยู่
จำต้อง
เนี่ยอยากว่า
มาดูกันนะครับว่าโปรดิวเซอร์รายการจอยเดย์และตัดต่อรายการใจแจ๋นโปรดิวเซอร์รายการจอยเดย์และตัดต่อรายการจอยเดย์ใครจะเป็นผู้ชนะ
เอาเลย
ถ้าพร้อมแล้ว อันนี้คนแรกเนาะ
โอเค
3 2 1
คนแรกเหรอ
ใช่จ้ะ3 2 1
เนาะ
3
วนซ้ายหรือวนขวา
กูไม่เล่นละ
โอเคมาพยืนหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จอม
มึงไม่จอมอ่ะ
เราเป็นไรเขาต้องส่งเขาเล่นจอบ ขอโทษแทนคนดูด้วยที่ผมนอน
เอางี้พี่เกดเอาถามตรงแล้วเกลียดกันหรือเปล่า
เมื่อกี้กูไม่จอม
3 2 1ไปค่ะ
พยูนหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
สอง
พยูนสองตัว
กระโดดพยูน โอเครอบนี้พี่เนชนะถูกต้อง รอบแรกใครชนะพี่เน
ใช่
อุ้ยสองสมัยนะ
แน่นอน
เดี๋ยวบีมเอาเป็นสัตว์ตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนอีกแล้วยากแค่นี้ก็ยากแล้วเปลี่ยนอยู่ได้
โอเคเอาเป็นปลาไหลค่ะ
วนซ้ายหรือวนขวา
วนขวาพี่นะ
ปลาไหลหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว
กระโดดน้ำสองที
จ๋อม
กระโดดน้ำสองที
นี่นะ
ก็ยังคงแชมป์ที่โหลเหมือนเดิมครับทุกคนขอบคุณและกำลังใจน้องสาวผมด้วย
รอบนี้นะคะ รอบแรกน้องนาวตกรอบนะคะ รอบนี้เริ่มที่ป่านะคะ
ปลาไหลหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จ๋อม
จ๋อม
ปลาไหลสามตัว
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 กระโดดน้ำสามที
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 ปลาไหลสี่ตัว
จอมไปไหน
รอบนี้ป่าตกรอบนะคะ แล้วพี่เกด
วนขวาพี่เกด
โอเค
ปลาไหล
ปลาไหลหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จ๋อม
จ๋อม
ปลาไหลสามตัว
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 กระโดดน้ำสามที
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 จ๋อม
จ๋อม
จอม
ปลาไหลสี่ตัว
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 กระโดดน้ำสี่ที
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 จ๋อม
จ๋อม
จอม
ปลาไหลห้าจม
ห้าจบ
ปลาไหลห้าจอม
จบมาก
ปลาไหลห้าจอบทุกคน
ปลาไหลห้าจอบ
จอบพันใหม่
พูดไปพูดไปอีก
อ่ะเหลือ3คนจ้า
โอเครอบนี้นะคะได้เป็นคนตกรอบนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปค่ะ
เอาใครคนแรกครับ
พี่เกด
มีท่าด้วยนะ มีท่าด้วยนะ
มีท่านะ
วนซ้ายฝั่งนี้
ปลาไหล1ตัว
กระโดดน้ำ1ที
จ๋ำ
ปลาไหล2ตัว
ปลาไหล2ตัว
กระโดดน้ำ2ที
กระโดดน้ำ2ที
จ๋ำ
จ๋ำ
ปลาไหล3ตัว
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 กระโดดน้ำ3ที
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 จ๋ำ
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 ปลาไหล4ตัว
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 กระโดดน้ำ4ที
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 จ๋ำ
พี่ จับได้อย่างนี้เมื่อกี้จับอย่างนี้
โอเคมีการล้มแชมป์กันเกิดขึ้นนะคะรอบนี้พี่เนแพ้ค่ะ เหลือ2ตัว2เอา
2ตัว
เมื่อกี้ได้ปลายอยู่ไหน เหลือ
1 2 3ปลาไหล1ตัว
กระโดดน้ำ1ที
จ๋อม
ปลาไหล2ตัว
ปลาไหล2ตัว
กระโดดน้ำ2ที
กระโดดน้ำ2ที
จ๋อม
จ๋อม
3ตัว
ปลาไหล3ตัว
ปลาไหล3ตัว
กระโดดน้ำ3ที
กระโดดน้ำ
กระโดดน้ำ3ที
จ๋อม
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 ปลาไหล4ตัว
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 กระโดดน้ำ4ที
กระโดดน้ำ4ที
กระโดดน้ำ4ที จ๋อม ปลาไหล5ตัว ปลาไหล5ตัว ปลาไหล5ตัว
กระโดดน้ำ5ที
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 เอ้ยเลยแล้ว
รอบนี้นะคะเป็นพี่เกดชนะไป โอเค
ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สูสี
สูสี3รอบที่ผ่านมาพี่เนได้ไป2คะแนน พี่เกดแพ้แล้วก็4คนนี้0โอเคแล้วบทลงโทษมีอะไรบ้างคะ อ้าว ไม่มีบทลงโทษเหรอโอเค
ฟิวมากอ่ะ
และจะชนะไปเพื่อ
โอเคค่ะก็พี่เนได้2คะแนนพี่เกดได้1คะแนนนะคะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะคะ
และรางวัลของคนที่ชนะได้แก่เก่งจริงจริงเก่งจริงจริงเก่งจริงจริง
เปลี่ยนจากไอ้เก่งจริงๆแล้ว200
โอเคค่ะก็เราได้ผู้ชนะของเกมนี้แล้วนะคะเดี๋ยวใครนะคะคนไหนอยากให้เราแบบเล่นเกมอะไรแบบพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์เลยว่าอยากเล่นเกมอะไรกันบ้างนะคะ แล้วมึงอะไม่ตอบรับไม่
เอาใหม่ใช่ไหม
ไม่เอาไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
จริง